เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี รับซื้อขายรหัส Free Fire และ อาร์ วี ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาท ซื้อรหัสไม่อั้นมีแบบไหน รับหมดมีเว็บด้วย กดซื้อรหัสได้รับทันที จะส่งรหัสให้อัตโนมัติ ไม่ต้องรอใครมาตอบ สะดวกสุดๆ ที่เว็บได้เลย เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนขึ้นไป ระวังคนแอบอ้างนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นเบกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับทีมเกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมไปเข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับแบบกิจกรรม สายฟรีสายเติมนะครับแต่วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับสำหรับสายแบบว่าในแบบว่าอยากฟรีหรือว่า สายที่รอโค้ดนะครับบอกเลยว่ามาเลยครับผมกติกาเราง่ายๆนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับคลิปนี้นะครับว่าอยากได้อะไรนะครับแล้วก็อยากได้อะไรแล้วก็เม้น ยู ดี นะครับผมนะครับชื่อ Facebook นะฮะเราก็จะสุ่มให้นะครับแล้วก็เติมเพชรให้นะครับผมเนาะเริ่มกลับมาแจกให้อีกแล้วนะครับสำหรับการเติมเพชรนะครับผมสุ่มนะครับ ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากได้อะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมเนาะแล้วก็จะมีของขวัญส่งให้ด้วยนะครับสำหรับ วิวขึ้นนะฮะถ้ายอดวิวนะครับครบ ห้าพัน นะฮะ จะแจกของขวัญหนึ่งอย่างตรงนี้นะฮะก็จะสุ่มให้นะครับผมถ้าถึงนะ ห้าพัน ก็จะสุ่มแจกให้ไม่เกิน หนึ่งพัน เพชรนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็วันนี้โค้ดนะครับเป็นโค้ดจาก ดี แท็ก นะครับผมเนาะก็ ใส่ได้คนเดียวเท่านั้นนะครับผมใครได้ แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือเว็บ ธาตุทองโซนสมัครสมาชิกง่ายๆมาเติมตรงเติมเกมเลือกเติมเกมเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่ม ไม่มีเกลือกันเลยมีสุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้จะมาสุ่มไอดีแรงงบเก้าสิบเก้าบาทมาดูกันเลยได้จะได้ไหม ได้ดีแล้วทุกคนหมวก F ออกขึ้นมา ไอ ดี ขึ้นมาเชื่อม Facebook ไปเชื่อมกันเลยนะฮะมีหมวก F จริงด้วยนะครับทุกคนคุ้มมากๆนะใครอยากสุ่มตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยอย่าใช้ โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะ บ๊ายบายได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับจะแปะตอน หนึ่งร้อยไลค์นะครับผมเหมือนเดิมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับหลักๆเลยนะครับเนาะก็โอเคนะครับแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมนะครับเติม เงินนะครับรับ skin รถนะฮะ เท่มากเลยนะครับความเร็วสูงสุดแล้วก็ลดความเร็วเสียหายนะครับ ก็ได้เลย <laughs> skin รถแล้วก็เก้านะครับประมาณนี้นะครับได้จะเติมเหมือนกันได้เท่ดีนะครับคุณดูเนาะ แจ็คกี้นะครับผมเนาะแล้วก็ เปิดโหวตรอบสองนะครับพร้อมกันนะครับบ่ายสองเปิดโหวตนานแล้วแหละแต่แบบว่าเราไม่ได้โปรโมทเนาะตอนนี้คือแบบว่าเหลือสามสิบคนสุดท้ายนะครับ ก็ใครรักใครนะครับก็มาช่วยเขาโหวตนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่า ชิงกันสิบคนสุดท้ายนะครับเนี่ยอันดับสิบเนี่ยคือเข้าไปแน่นอนนะครับเรามาช่วยกันโหวตคนที่แบบว่าไม่มีใครโหวตดีกว่านะครับนะก็อย่างเช่นแบบนี้นะครับช่วยโหวตแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับปุ๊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 บเนี่ยนะครับเพราะว่าทุกคนมีโทเค็นอยู่ในมือนะครับกิจกรรมก็ตรงนี้เนาะนะครับรับโทเค็นต้องโหวตนะเพราะว่าไม่ได้ชุดนะคนดูถ้าไม่ได้โหวตเนาะก็ โหวตเดอร์นะครับถ้าไปถ้าไปโหวตตรงนี้คืออดนะครับนะจะอดได้ของนะครับผมเนาะก็มาโหวตด้วยนะครับวันหนึ่งเราก็เล่นได้หลายโทเค็นแหละเราก็มาช่วยโหวตให้พี่เขานะครับผมเนาะก็ประมาณนั้นนะครับผมผู้ดูเนาะแล้วก็อื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ การแบบว่าอัปเดตครั้งนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวจะอัปเดตจะมีเอ่อให้ดูได้ปะดูได้แหละอืมนะครับจะมีชุดนี้นะครับ หัวกระต่ายนะครับเขาเรียกว่าหัวกระต่ายมานะครับ อ่านะครับเป็นผู้ชายผู้หญิงเลยนะมาหมดเลยนะครับน่าจะอยู่ในตู้ รังผึ้งนะ พี่อมว่านะครับน่าจะอยู่ในรังผึ้งนะครับดูจากสมการแล้วนะครับอ่าแบบนี้ครับเห็นไหม กล้ามลงกล้ามทองเนี่ยเรา spoil เนี่ยทุกคน spoil แล้วกล้ามทองจะมาหรือเปล่าครับเนี่ยเฮ้ย เขา spoil แล้วเนี่ยนะครับเออนะครับไม่อยากจะพูดเยอะนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ครับน่าจะเป็นรังผึ้งแบบนี้ครับผมว่านะ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่านะครับรังผึ้งแน่นอนนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็รอกล้ามทองเนาะยอมก็รู้นะครับว่าทุกคนอยากได้เนาะกล้ามทองนะครับอ่านะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับหลักๆนะครับผมเนาะก็โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผิดพลาดและประการไหนก็ขออภัยด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ